เขาชนไก่ ถือเป็นสถานที่ที่เราควรไปพักผ่อนหย่อนใจ เพราะมีสุขอนามัยที่สมบูรณ์ ส่งเสริมสุขภาพจิต ฉันเลยอยากกลับไปจริงๆ ก็เหี้ยละ
Chiga's story ดีใจอ่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันเปิดตัวรายการใหม่ของเรา คือรายการอะไรคะรายการอะไรคะตื่นเต้นตกใจกันคือรายการ Chiga Story กูพูดไปสองรอบแล้วเนี่ย <laughs> มันคือรายการที่เราอ่ะจะมาเล่าเรื่องราวเออประสบการณ์หนึ่งเอออะไรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามาเมาส์เมาส์มอยมอยมาเล่าสู่กันฟังเคยเจอเรื่องราวอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยมึงก็เลยแบบสร้างเป็นรายการนี้ละกันเผื่อทุกคนอาจจะสนใจอะไรอย่างงี้แล้วก็ในอนาคตนะก็อาจจะพัฒนาต่อไปให้แบบมีทุกคนอ่ะมาคุยกันด้วยได้อะไรอย่างงี้อืมแต่ว่าตอนนี้คือกูขอเอาเนี้ยให้รอดก่อนเนาะแล้วรายการนี้ก็ไม่ได้มาเล่าอย่างเดียวค่ะคือมันทำไมมันมีของกินมาด้วยสิคือรายการมันต้องมีคอนเซปต์ถูกไหมอ้าวนางเออคือกูมันจะกินเป็นมาม่าไข่เค็มเว้ยคือตอนเนี้ยคือมันแบบแห้งมันกรังละมึงเห็นไหมความกรังความอะไรมันแบบมันไปไม่รอดแล้วอ่ะก็มีน้ำดื่มนะคะเป็นน้ำลำไยเออแน่นอนว่า episode ที่หนึ่งของเราในวันนี้เราก็ต้องมาในเรื่องที่สนุกตื่นเต้น scary ขนลุกขนพองพูดอะไรแล้วก็ตกใจตื่นใจนั่นก็คือเรื่องอะไรคะรอดอจ้ารอดอจ้าถูกต้องจ้าถูกต้องแล้วจ้าโอเควันที่หนึ่งของเราวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวันที่เขานัดตอนเช้าเลยเช้าตู่เลยแบบเราต้องมาตอนเช้าอะไรเงี้ยก็คือแบบตอนนั้นน่ะเขาเขานัดประมาณแบบตีห้าหกโมงหกโมงประมาณหกโมงแล้วคือกูก็ออกจากบ้านเว้ยเออใช่ป่ะออกจากบ้านแบบเออเช้าเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้พ่อไปส่งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็คือขับไปขับรถไปกูงงมากคือกูบอกพ่อว่าเออเนี่ยเดี๋ยวไปรอเราตรงนี้พ่อกูบอกว่ารู้กูว่าโอเคสบายใจกูไม่ต้องเปิดไอ จี พี เอส อะมึงพอแล้วพอขับไปเรื่อยๆเอ้าหลงหลงหลงอยู่ตรงวิภาวดีอะมึงวนกูแบบโอ๊ยแล้วกูจะไปไม่ทันอยู่แล้วกูสาออกบ้านตั้งแต่เช้าอะมึงกูแบบโอ๊ยตอนนั้นก็คือไปถึงประมาณหกโมงสิบก็คือแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบใกล้เขาใกล้จะไปแล้วอะมึงคือกูแบบโอ้โหกูรู้สึกแบบเชื่อกูกลัวมึงมันไม่เหมือนกับเออโรงเรียนที่แบบมันอารมณ์อร่วยกันได้อะแกใช่ป่ะแต่นี่คือเขาคือทหารอะมึงแล้วคือมันแบบ it's so scary and I don't wanna be like beaten อะมึงนั่นแหละก็คือตอนกูนั่งที่รวมพลปุ๊บอะเขาก็ดึงกูไปแบบไปขึ้นรถบัสเลยอะมึงเก็ตใช่ปะแบบนั่งปุ๊บเขาก็ดึงไปปั๊บเลยอะไรเงี้ยแบบว่าเร็วมากเหตุการณ์มันผ่านไปเร็วมากแต่ว่ากูไม่ใช่คนสุดท้ายแน่นอนเพราะว่ากูเห็นอะก็คือมันมีคนแบบมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็คือกูไม่อยากแบบไม่อยากสายไปกว่านี้แล้วอะมึงเก็ตใช่ปะนั่นแหละก็คือประมาณนั้นเว้ยพอไปถึงบนรถปุ๊บใช่ปะก็โชคดีมากเพราะว่าเราอะเจอเพื่อนคือตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่มีแบบไม่มีเพื่อนใน รถบัสนั้นแล้วอะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่โรงเรียนเราไงมันมีหลายโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็โอเคก็นั่งไปแล้วก็หลับหลับไปพอตื่นขึ้นมาอีกทีนึงอะก็จะเป็นที่วัดป่าเลไลมึงคือกูตื่นขึ้นมาแล้วกูแบบเฮ้ยที่ไหนวะคือมันเป็นเหมือนแบบป่าที่มันเป็นเหมือนแบบ มันไม่ใช่ป่าแบบป่าเขียวเก็ตใช่ปะมันเป็นป่าที่เป็นป่าแบบ มันไม่ใช่ป่ามึง เอางี้ คือมันเป็นที่โล่งๆอ่ะมึงเก็ตใช่ปะแล้วมันก็แบบว่าอารมณ์แบบเหมือนหญ้าแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย เออ กูจำภาพไม่ค่อยได้แล้วอะเออ นั่นแหละประมาณนั้นอะเสร็จปุ๊บใช่ปะก็จะให้แบบแวะทำธุระแวะฉี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กินข้าว เออ ข้าวที่กูกินก็จะเป็น เออ ไก่แดง คือวัดป่าเลไลอ่ะ มันก็จะมีไก่แดงขาย อันนี้คือเรื่องที่กูตลกมาก กูรู้สึกว่าแบบว่า มึงมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอ่ะ ก็คือว่าวัดป่าเลไลใช่ปะเข้าไปถึงปุ๊บอะก็ให้ซื้อไก่แดง แล้วกูก็ซื้อเว้ย คือมันจะขายเป็นชุด ชุดละยี่สิบอะไรเงี้ย คือทุกคนก็ซื้อกัน เออ กินกินอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีอะไรกินใช่ปะตอนเช้าๆอะไรเงี้ย ก็มีแค่ที่นี่ที่ขายอะไรเงี้ย ก็ซื้อใช่ปะทีนี้ปุ๊บก็กินกัน แล้วคือตอนกูจะกลับแล้วอะแบบคนจะขึ้นรถไปไปเดินทางไปที่เขาชนไก่อะมึง ก็คือว่าป้าเซลล์ที่ดอกตอนแรกอะคือถุงละยี่สิบใช่ปะพอกำลังจะออกใช่ปะป้าเขาก็พูดว่าแบบว่าเออเออหนูหนูหนูอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป sale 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 แล้วเขาขายห้าถุงห้าถุงยี่สิบ มึงห้าถุงอะคือตอนแรกอะถุงละยี่สิบไม่ละห้าถุงแล้วก็ไก่เยอะมากอะมึงยี่สิบห้าถุงยี่สิบแล้วพอเสร็จปุ๊บอะก็ไม่มีใครซื้อมึงมันอิ่มแล้วอะมึงไปไม่รอดอะมึงเข้าใจป่ะแบบว่าเออทุกคนแบบป้าหนูอิ่มหนูไม่ซื้อยี่สิบกูก็ไม่ซื้อกูอิ่มซื้อมากูก็กินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะป้าทำอะไรรู้ปะฟรี แจกหยอกแบบ เกิดอะไรขึ้นอ่ะกูงงว่ากูแบบเออโอเคเคได้แหละเออหลังจากนั้นใช่ปะก็มาอยู่ที่วัดเหมือนเดิมนะก็แบบว่ามาแบบสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ต้องแบบนิดนึงอ่ะมึงใช่ไหมมันก็แบบเขาชนไก่อ่ะมันก็มีความแบบเออ scary นั่นแหละพอสวดมนต์เสร็จปุ๊บใช่ปะก็นั่งรถเออมาที่เขาชนไก่พอมาถึงเขาชนไก่ปุ๊บอะคือเหมือนเขาจะให้แบ่งแบบแบ่งแบ่งแถวเพื่อเป็นกองเป็นหมวดต่อมึงเข้าใจใช่ปะแล้วกูโชคดีมากคือกูยังนั่งกับคนที่นั่งรถคันเดียวมากับกูมึงกูก็แบบเชี่ยกูโชคดีมากซึ่งกูก็แบบก็ไปด้วยก็ไปด้วยอย่าทิ้งกูนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเออโอเคได้ก็คือได้อยู่ด้วยกันอ่ะอันนี้ก็เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็จะมากินข้าวอันนี้ก็จะเป็นกินข้าวมื้อแรกของแบบเขาชนไก่อะไรเงี้ยคือเขาก็จะแจกถาดเว้ยเป็นถาดหลุมมึงดูภาพคือมันเป็นภาพภาพที่แบบ มึงมันไม่ค่อยน่าจะแบบเขาเรียกว่าไงอะสุขอนามัยที่ถูกต้องเหรอหรือยังไงอะคือมันแบบ oh my god มันไม่ได้เลยอะแล้วคือเสร็จปุ๊บกูก็ลองเช็ดใช่ปะเอาทิชชู่เช็ดอะมึงคือมึงดู คือแบบ oh my god this is fucking scary and I don't wanna die I don't wanna die คือมื้อแรกกูก็แบบ เชี่ยคือกูรู้สึกว่าเราควรที่จะลองอ่ะมึงเข้าใจปะเราควรที่จะแบบเออลองกินไปก่อนก็ได้มั้งแบบเผื่ออาหารมันจะโอเคมันจะโอเลอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองกินเว้ยคือมื้อแรกมันจะเป็นไข่กับแกง ไม่ใช่แกงอ๋อเป็นไข่กับต้มแซ่บก็ลองกินอ่ะมึงแล้วกูก็รู้สึกว่ามันกินไม่ได้อะมึงที่สำคัญคือเราโดนเก็บตังค์นะจากค่าอาหารพวกเนี้ยมึงคือเขาเหมือนแบบเขาให้เซ็นแบบว่าแบบว่าเออเนี่ยเราจะต้องจ่ายตังค่าอาหารอะไรเงี้ยซึ่งกูรู้สึกว่ามึงคือมันตกวันละมื้อละหลายบาทอะกูเคยคิดอยู่แต่กูจำไม่ได้แล้วมื้อละเท่าไหร่แต่คือแบบมึงคืออาหารที่ provide เราคือแบบเป็นแบบไข่ฟองนึงแล้วก็ต้มแซ่บอะมึงที่แบบไม่มีหมูอะมึงเข้าใจปะมีแต่เห็ดอะมึงก็แบบ oh my god นั่นแหละหลังจากนั้นก็คือกินไม่ได้ค่ะไปไม่รอดก็ไปซื้ออย่างอื่นกินเอาอะไรเงี้ยก็แบบเป็นพวกเออแซนด์วิชเอยอะไรเอยบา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 แล้วก็ไปที่เออโดดหอเพราะว่ามันจะแบ่งกลุ่มใช่ไหมมันจะมีสองกลุ่มอะไรเงี้ยคือกลุ่มนึงก็จะไปทำกิจอีกอีกกิจกรรมนึงซึ่งเดี๋ยวกิจกรรมนั้นนะเราจะได้ทำวันจบอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่กลุ่มกูอะคือได้ไปโดดหอก่อนอืมก็คือไปโดดหอกันขอพักแบบ คอนเซปต์ นั่นแหละต่อจากนั้นกูก็มาโดดหอคือโดดหออะมึงมันเป็นอะไรที่ไม่ได้น่ากลัวที่การกระโดดมึง get ใช่ปะแต่สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรคะน่ากลัวที่มันคลองแคงคลองแคงคลองแคงมันคุณภาพมันไม่ได้แข็งแรงขนาดที่เราจะแบบ ฝากชีวิตกูไว้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมึงเข้าใจกูใช่ไหมแบบว่ามึงคือถ้ามันแบบ safety อะไรอย่างเงี้ยคือกูไม่ได้กลัวอยู่แล้วคือกูไม่ได้รู้สึกว่ากูกลัวความสูงอะมึงเข้าใจปะแต่กูกลัวว่าเครื่องเล่นมึงอะจะพังค่ะนั่นแหละแต่ครูที่แบบพูดแบบให้คำแบบเขาเรียกว่าไงนะคำแนะนำอะไรเงี้ยมึงพูดเก่งมากคือแบบ พูดดีอะมึง get ใช่ปะแบบว่าเล่าเรื่องตลกอะไรเงี้ยกูรู้สึกว่ากู joy กับครูฐานเออโดดโดดโดดสูงอะเขาเรียกว่าอะไรนะโดดหอเออนั่นแหละมากๆเลยอะไรอย่างงี้พอฟังบรรยายเสร็จปุ๊บใช่ปะเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะโดดหอหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราก็เลือกได้อะไรเงี้ยเขาก็โอเคนะหมายถึงว่าเขาไม่ได้บังคับอะ get ใช่ปะว่าเราจะต้องทำมันอะไรเงี้ยใช่ไหมก็อืมก็ทำก็ได้เพราะว่าก็มาถึงแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ลองโดดไปให้มันแบบสนุกสนุกอืมนั่นแหละก็ไปโดดแล้วก็ตอนที่โดดใช่ปะมันจะมีแถวหนึ่งแถวสองอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะมีแถวละหกคนคือมันจะเป็นแบ่งเป็นแบบคือปีกมันจะเป็นอย่างค่าหอคอยอ่ะมันจะมีแบบสามกับสามใช่ปะก็คือจะเป็นหกพอดีใช่ปะมึงก็คือไปเลยค่ะกูเป็นแถวที่สองคือแถวแรกไปแล้วแบบมีคนลองให้กูก่อนแล้วอ่ะมึงกูกลัวไงกูก็ต้องรอให้แบบมีคนลองไปแล้วนะอะไรอย่างงี้ใช่ปะกูก็เคเขาลองแล้วก็เขาก็ปลอดภัยอะไรอย่างงี้ใช่ปะกูก็เลยแบบเออเคต่อแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบเป็นแถวที่สองเลยเสร็จปุ๊บก็โดดไปใช่ปะมึงคือมันก็ไม่ได้แบบเชิงน่ากลัวอะไรขนาดนั้นอะมึงนั่นแหละก็มีอย่างเดียวที่เป็นห่วงก็คือ safety ของตัวเราว่าแบบเออเราจะปลอดภัยนะอะไรเงี้ยพอโดดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมาที่เออที่นั่งพักอืมที่นั่งพักก็แบบนั่งชิลๆอะไรเงี้ย คือใครที่โดดแล้วอ่ะก็มานั่งไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมึงแล้วกูอ่ะโดดเร็วโดดเร็วแล้วโดนอะไรคะโดนใช้โดนใช้มันดึงเชือกอะไรก็ไม่รู้คือกูงงมากคือแบบแทนที่กูจะได้นั่งเฉยๆอ่ะมึงคือคนที่โดดหลังๆอ่ะคือเขาก็ไม่โดนใช้ไงแต่คนที่โดดหน้าก็คือจะโดนใช้ให้ไปดึงเชือกดึงเลื่อนอ่ะที่แบบไว้เลื่อนอ่ะมึงกูแบบโอ๊ยคุณพี่เอาอีกเหรอโอเคกูก็เลยต้องไปดึงเว้ยกูแบบเซ็งแต่ก็เออเออช่างแม่งเหอะดึงดึงไปเหอะเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเช็คของคือแบบอะไรก็คือคือกลับมาที่พักแล้วใช่ปะเราก็จะมาเช็คของกันว่าใครอ่ะมีของที่แบบมันแบบเป็นของที่เขาไม่ให้เอามาไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมึงและของอันนั้นคืออะไรคืออะไรคืออะไรคะคือทิชชู่เปียกมึงมันเป็นไปได้ยังไงที่เขาจะไม่ให้กวดใช้ของทิชชู่เปียกมึงเข้าใจปะกูแบบฮะ what มันจริงเหรอมันจริงเหรอที่คุณจะแบบยึดทิชชู่เปียกของฉันอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคือมันคือเรื่องจริงเว้ยเพราะว่าเขาบอกว่าคือทิชชู่เปียกอ่ะมันมันจะเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นแบบขยะเกลื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะซึ่งแบบคือในความคิดกูนะ นั่นแหละก็เออก็ งงงดีแล้วตอนเย็นเสร็จปุ๊บใช่ปะเราก็จะมาจัดเต็นท์คือเต็นท์ตอนนั้นนะที่จัดอะคือมันจะแบบเขาให้จัดเองอะมึงแล้วคือทุกคนไม่ได้เรียนการจัดเต็นท์มาก่อนมึง get ใช่ปะคือแบบว่าแต่ละนางแต่ละเอยอะไรอะมึงกูเห็นเพื่อนๆนะกูมองไปคือทุกคนก็แบบ struggle มากเพราะว่าแบบทุกคนแบบจัดเต็นท์ไม่เป็นอะมึงแบบไม่ได้เรียนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วต้องมาทำเต็นท์อะแล้วทุกคนก็แบบเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วแต่คนที่นอนกับกู คือเป็นฟ้ามาโปรดสวรรค์มาโปรดก็คือเขาสามารถจัดเต็นท์ได้เพราะว่ากูถามมาใช่ไหมคือเพื่อนกูคนเนี้ยคือแบบมันบอกว่ามันไปนอนแคมปิ้งกับที่บ้านอะไรเงี้ยบ่อยใช่ปะกูแบบโอ้โห ดีกูรอดก็คือแบบว่าเต็นท์กูก็คือแบบสวยงามคือคนอื่นใช่ปะที่เขาปูนอนกันอะคือกูเห็นอะคือเขาเหมือนแบบนอนกับดินนอนกับทรายอะคือเขาปูไปเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ปูเป็นอะมึงเข้าใจใช่ปะคือถ้ากูอยู่คนเดียวกูก็ทำไม่เป็นเว้ยแต่คือแบบคนเนี้ยคือเขาเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยคือเขาก็เอาแบบ ผ้านอนอะไรเงี้ยมาลองก่อนแล้วก็เอาผ้าที่เตรียมมามึงคือมันจะเป็นผ้าแบบถุงนอนใช่ปะคือมันอ่ะจะมีคนละผืนใช่ไหมไอถุงนอนอันเนี้ยคือมันแบบเป็นผ้าที่แบบเอาไว้ ห่มเฉยๆอ่ะมันไม่เชิงแบบถุงแบบใส่ได้อะไรเงี้ยใช่ปะนั่นแหละก็คือเอาอันนึงอ่ะไปแบบปูนอนเว้ยแล้วอีกอันนึงอ่ะเอามาห่มแบบแบ่งกันห่มอะไรเงี้ยก็คือแบบ รอดอ่ะมึงเข้าใจปะคือกูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยวิธีนี้คือรอดมากหลังจากกางเต็นท์เสร็จอะไรเสร็จอย่างเงี้ยกูก็มาแบบหาอะไรกินแล้วคือมึงรู้ไหมกูกินอะไรกินชานมไข่มุกเออไม่ใช่ชาเขียวไข่มุกกับไก่แดงมึงมันไปรอดเหรอมึงมันไปรอดเหรอคือกูกินชาเขียวน่ะมึงคือกูไม่กลัวขี้แตกเลยแต่ว่าตอนนั้นคือมันแบบมึง get ใช่ปะคือแม่งเหนื่อยอะทั้งวันแล้วอะมึงแล้วคือแบบเราต้องการความหวานอะมึงคือเราไปไม่รอดนะเว้ยถ้าเราแบบไม่ได้กินน้ำหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยมึงอย่างเช่นตอนนี้กูว่ามันจะกินข้าวเพราะกูหิวละ นั่นแหละหลังจากที่กินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วใช่ปะก็มาอาบน้ำคือที่ครูเล่าให้มึงฟังไงว่าเขาจะยึดที่ทิชชู่เปียกใช่ปะบางคนก็อาบบางคนก็ไม่อาบซึ่งกูอะไปดูสภาพน้ำแหละ คือมันเหมือนแบบ น้ำสกปรกอะไม่รู้ดิไม่รู้ว่าอาบไปแล้วมันจะ มันช่วยอะไรอะมึงคือมันก็แบบน้ำมันสกปรกอะน้ำเขียวอะมึงมันไม่ใช่น้ำน้ำใสอะเอาเงี้ยนั่นแหละแล้วก็มารวมอีกหนึ่งรอบใช่ปะสวดมนต์บราบราบราแล้วก็นอนมึงมันมีเวรคือมันจะมีแบบเข้าเวรอะมึงเก็ตใช่ปะแบบว่าคนนี้ได้เข้าเวรคนนี้ได้เข้าเวรมึงแต่กูไม่ได้เป็นเวรค่ะกูนึกมึงคิดกำลังคิดว่าคุณจะได้เป็นเวรใช่ปะมันเป็นความคิดเหมือนกันที่กูคิดตอนนั้นว่าแบบเชี่ยกูต้องได้โดนแน่ๆกูต้องโดนแน่ๆเพราะว่า กูไม่เคยรอดอะมึงกูไม่เคยรอดอะจากการอะไรพวกเนี้ยมึงแล้วคนนั้นกูแบบภาวนาอย่างเงี้ยแบบ ทุกคนคะคือฉันขอร้องฉันขอเหอะที่ฉันไม่เป็นเวรอะมึงเข้าใจปะแบบ มึงแค่นี้กูก็แบบกูจะตายแล้วอะมึงถ้ากูได้โดนเป็นเวรเนี่ยคือกูแบบเชื่อมันจะเป็นอะไรที่แบบ เหี้ย นั่นแหละวันที่สองนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันที่ตื่นมาด้วยความสดใสมึงกูจำได้เลยว่าวันนั้นอะคือกูตื่นมาแล้วกูรู้สึกว่ามึงมันสบายอะมึงคือมันไม่ใช่อากาศที่ ร้อนอบอ้าวเหมือนแบงคอกมึงเข้าใจใช่ปะมันแบบมีความแบบเออเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยกูแค่รู้สึกว่าตอนนั้นที่กูตื่นมานะมึงกูรู้สึกว่ากูแบบมี energy อะมึงเข้าใจป่ะแบบไม่รู้ดิกูรู้สึกแบบแค่นั้นอะมึงก็สบายได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่าครูฝึกก็คือรีบมากค่ะคือกูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยกูเพิ่งแบบฮ่า ปี๊ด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 ตื่นแล้วค่ะรีบเลยค่ะรีบไปเลยค่ะนั่นแหละก็คือแบบต้องไปหาอะไรกินแล้วกินอะไรดีคะตอนเช้าคือมีแต่ไก่แดงขายกูก็แบบโอ้กูไม่อยากกินใช่ไหมตอนเช้าก็เลยกินเป็นแบบไวตามิลอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ได้กินไก่แดงเพราะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะแบบ ขี้อ่ะมึงเข้าใจปะ แบบ ขี้อ่ะถ้ากินไก่แดงอีกคือกูขี้แน่ๆกูก็เลยแบบกินน้ำกินนมอะไรอย่างเงี้ยแทนอืมแล้วก็มาถึงการเดินทางไกลคือเราต้องไปเดินทางไกลจ้าแล้วการเดินทางไกลเนี่ยให้กูเดินเฉยๆได้ไหมแบบเดินแบบสบายๆไปเลยต้องแบกปืนแบกปืนแบบเพื่อคือแบบงงมากคือแบบกูต้องแบกแบกปืนไปเดินทางไกลอ่ะมึงคือมันแบบมึงแค่กูเดินอยู่เฉยๆกูก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วอ่ะมึงก็ต้องแบกปืนระหว่างเดินทางใช่ปะกูทำอะไรกับเพื่อนหรือปะเล่าหนัง มึงเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นนางเหงาเปิดช่อง spoil หนังเลยนั่นแหละก็คือแบบว่าผัดกันเล่าหนังเว้ยแบบเฮ้ยมีเรื่องอะไรเคยดูบ้างอะไรเงี้ยก็แบบผัดกันเล่าหนังไปมึงมันเป็นอะไรที่สนุกมากเพราะว่าเดินทางไปประมาณชั่วโมงกว่าใช่ปะเล่าแบบกูรู้หนังไปเลยอะมึงแบบเป็นสิบเรื่องอะพอเดินไปถึงที่เขานัดหมายตรงนู้นอะมึงเขาก็แบบแบ่งฐานอะไรประมาณนั้นอะเออแล้วก็ได้เป็น พลปืนชุดกลพออะไรเอ้ย ปนพลปน พลปืนชุด พลชุดยิงกอ เออ นั่นแหละ พลปืนชุดยิงกอ เออ ก็แบบว่าเหมือนแบบเราต้องตะโกนพูดอะมึง แล้วกูรู้สึก awkward มากๆ เวลาที่เราต้องพูดอะมึง get ใช่ปะเพราะกูก็แบบ I'm gay hold on คือแบบกูต้องพูดแบบ พลปืนชุดยิงกออะไรเงี้ย มึงคือมันแบบมันไม่ใช่ แต่มันก็ต้องทำไงมึง แล้วมันก็จะมีอะไรอย่างหนึ่งที่คนทุกคนต้องพูดเพราะอะไรปะเพราะว่าเขาบังคับให้พูด ก็คือ เอีย เอีย ทำทำไม เอีย เอีย แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งก็คืออะไรหมาเหล็กอะไรก็ไม่รู้ว่าหมาศึกอะไรประมาณนั้นอะคือกูลืมไปแล้วอะมึงก็แบบโอ๊ยอะไรเนี่ยคือแบบต้องแบบหมาเหล็กเอียหมาเหล็กเอียหมาเหล็กหมาเอีย กูแบบโอ๊ยกูปวดหัวมากแต่ว่ามันก็ต้องทำอ่ะมึงนั่นแหละพอหลังจากพลปืนชุดยิงอะไรของนั้นไปอ่ะก็ไปกินข้าวกลางวันก็กินอะไรจ้ากินไก่แดงอีกแล้วกูงงมากกินทั้งวันไก่แดงอ่ะคือแบบเมื่อจริงๆนะคนขายไก่แดงคือรวยไปที่อีเขาชนไก่อ่ะหลังจากนั้นใช่ปะเราก็จะไปขุดดินกันต่อแบบมึงคือก็ไม่รู้ว่าแบบว่าขุดทำไมอ่ะคือเขาบอกว่าจะแบบไปซุ่มเขาเรียกว่าไงนะ ซุ่มยิงศัตรูอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นหลุมพรางแต่กูไม่ได้ขุดขนาดนั้นอะคือมันจะมีคนที่แบบชอบขุดอะมึง get ใช่ปะแบบว่า จืดๆๆๆอะมึงซึ่งกูไม่ได้ขุดเลยกูไม่ได้ทำเลยกูก็เออเออทำไปถ้าอยากทำก็ทำไปกูไม่ไม่ได้อยากทำอะหลังจากขุดดินเสร็จจำไม่ได้แล้วมันคือฐานอะไรมึงแต่มันจะมีเดินทางข้างในย่อยไปอีกอะมึง get ใช่ปะแบบ มันจะมีการเดินทางข้างในการเดินทาง คือเอาเป็นว่ามันจะมีการเดินทางแบบเดินเหมือนเดินเดินป่ามึงกูบอกเลยนะว่ากูงงกับการเดินป่าในครั้งนี้มากคือกลุ่มอื่นใช่ปะคือเดินเข้าไปในป่า ป่าอันเนี้ยมึงเดินเข้าไปปุ๊บก็ออกใช่ปะเดิน one way อ่ะมึงเข้าใจปะตึ๊ดออกเลย one way มึงคืออีกคนที่เป็นคนนำทางกูนะเป็นอะไรคือแบบว่ามึงสรรหามึงอยากสรรหากูขอร้องเดินออกไปเลยค่ะวนหลงกูก็งงเออเขาบอกว่าเดินประมาณสิบนาที มึงกลุ่มกูเดินไปเลยค่ะอีดอกเดินไปอ่ะวนไปเลยอ่ะมึงคือแบบว่าจะชั่วโมงแล้วอ่ะอยู่ข้างในนั้นอ่ะมึงวนหลงมึงคือเดินกันจนเพื่อนในกลุ่มอ่ะเป็นลม มึงเอาไงอ่ะเดินจนไปกลุ่มเป็นลมไปเลยอ่ะอีหัวหน้ากว่าเดินไปเลยค่ะอีดอกเขาให้วันเวมามึงก็ไม่ยอมตามเขาอ่ะมึงก็แบบว่าโอ๊ยสรรหาสรรหาที่สุดก็เลยต้องโทรเรียกครูเว้ยครูที่เป็นแบบทหารอ่ะใช่ปะเขาก็จะขับมอเตอร์ไซค์มาจริงๆแล้วก็พาเพื่อนคนนั้นออกไปแล้วพวกกูก็เดินกลับกันต่อค่ะเดินกลับไปถึงปุ๊บเขาบอกว่า เป็นอะไร เดินออกไปทำไมกูแบบจริงๆกูก็รู้สึกเหมือนกันว่าเดินออกไปทำไมคือกูแบบกูเหนื่อยจะตายแล้วอ่ะมึงยังสรรหาอีกอ่ะมึงแบบสรรหาเดินอ่ะถ้าเขาบอกว่าให้ตกไปเลยไหมเออกูกูจะตกแล้วเหรอมึงอย่าให้กูตกนะให้ตกกูไม่ไหวนะอย่าตกเลยนะกูแบบเอออย่าเลยอย่าค่ะกูแค่เดินแค่กูเดินหลงอ่ะมึงกูก็เหนื่อยจะตายแล้วมันจะให้กูตกอีกเหรอบอกว่าเอออย่าตกเลยนะคะคุณครูเสร็จปุ๊บใช่ปะเราก็จะมาแบบพรางอำพรางใบหน้าแบบอำพรางไปเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้คือตอนกลางคืนแล้วใช่ปะก็ไปอยู่ตรงแบบเหมือนแบบมันจะเป็นเหมือนโซนตรงกลางอะไรเงี้ยที่ทุกคนมาอยู่รวมกันใช่ปะมันแบบลานกว้างๆอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีโชว์ให้ดูอะไรเงี้ยซึ่งกูก็เออโอเค <laughs> ก็โชว์ไปก็โชว์ไปโอเคกูก็นั่งดูเสร็จปุ๊บก็จะเหมือนแบบให้เดินอะมึงเดินเหมือนเดินผ่านความมืดเขาเรียกว่าอะไรวะแบบอำพรางตัวอะไรประมาณเนี้ยเออก็แบบว่าเดินผ่านความมืดไปแล้วก็จะมีสิ่งกีดขวางอะไรเงี้ยซึ่งมันก็แบบไม่ได้มีอะไรอะมึงฝึกความอดทนในการรอค่ะเพราะว่ากว่าจะได้เดินไปแต่ละจุดแต่ละจุดนี่คือนานมากคือแบบกูเล่าเรื่องหนังอะ <laughs> เล่าแบบเราคุยเรื่องหนัง spoil หนังกันทั้งวันพอกลับมาถึงอะมึงคือมันจะต้องเดินทางไกลกลับมาอีกใช่ปะคือมันแบบวันนี้คือเป็นวันที่เหนื่อยมากแล้วมันก็เป็นวันที่แบบเขาเรียกว่าไงอะอึดอัดตัว get ใช่ปะเพราะว่าแบบฝุ่นมันเยอะมากคือมันแบบอึดอัดคือแบบแคะขี้มูกออกมามึงคือขี้มูกเป็นสีดำอะมึงเป็นมันเป็นไปได้ยังไงแบบคนเราอะมึง พี เอ็ม สองจุดห้ายังไม่เข้าเนี้ยมึง get ใช่ปะแบบว่าขี้มูกออกมาเป็นสีดำอะมึงคือแบบโอ๊ยคือกูต้องอาบน้ำในวันนี้แน่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่ากูก็แบบเออไม่ได้อาบขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็คือแบบแค่สระผมแล้วก็อาบแค่เออสิ่งที่มันควรที่จะต้องอาบอะแล้วก็พออาบน้ำเสร็จใช่ปะก็มาหาอะไรกินอะไรเงี้ยมึงกูตลกมากโรงเรียนกูอะมึงคือมี เค เอฟ ซี มาแจกมึง <laughs> คือมันเวอร์มากเลยอ่ะแจก เค เอฟ ซี ที่รอดอเขาชนไก่อ่ะมึงก็แบบเอ้ย thank you คือสายที่ประสานมิตรนะคะคือแบบบริการทุกระดับประทับใจกูแบบประทับใจมากตอนนั้นกูแบบเชี่ยมี เค เอฟ ซี ด้วยเหรอวะแล้วกูก็นอนไป ตื่นมาวันที่สามมึงกูตลกตัวเองว่ะเอาจริงๆตื่นขึ้นมานะคะวันที่สามแล้วเย้คือแบบมึงมันดีใจมากอ่ะมันแบบมึงมันเป็นความรู้สึกที่กูโล่งมากมึงมันดีใจมันแบบมึงมันเหมือนแบบเออมันสิ้นสุดลงแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยแต่วันนี้ตอนตื่นมาแล้วอากาศมันมีความอบอ้าวมีความแบบร้อนอะไรเงี้ยคือกูงงกับอากาศที่นี่มากแบบเอ๊ะสรุปแล้วอากาศมันเป็นยังไงวะเออนั่นแหละก็มีความร้อนแล้วก็แบบรีบเก็บของเก็บเต็นท์อะไรกันเพราะว่าเราจะต้องออกไปจากตรงนี้แล้วพอแบบเก็บของทุกอย่างเสร็จหมดแล้วใช่ปะก็ยังไปฝึกอีกกูแบบโอ๊ยแกคือกูนึกว่ากูจะจบแล้วอ่ะมึงกูต้องไปฝึกอีกสิบด่านอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าเหมือนมินิเกมอะไรเงี้ยมึงไปตะลุยอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่ามันไม่ได้สนุกเลยจ้าคือมันจะมีฐานมึงกูจำได้คือมันจะให้เดินบนสะพานที่เป็นสะพานเชือกอะไรเงี้ยใช่ปะคือมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยนะเว้ยแต่คือคนข้างหน้าเป็นอะไรคือมึงจะเขย่าทำไมคือมึงก็รู้ว่าสะพานมันเป็นสะพานแบบว่าเราต้องปีนแบบยืนบนเชือกอะมึง get ใช่ป่ะแบบว่าเหมือนเราต้องไต่เสียวๆอะเขย่า เขย่าสนุกสนุกสนุกสนานแล้วคือมึงกูสนุกกับมึงไหมคือกูต้องยืนไงแล้วคือมึงเขย่า กูสนุกมั้งอืมกูก็คือแบบ แล้วพอผ่านเกมอะไรทุกอย่างใช่ปะก็จะมาพิพิธภัณฑ์เออเฉลิมพระเกียรติอะไรอย่างนี้ แล้วตรงตรงพิพิธภัณฑ์ใช่ปะก็จะมีห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งห้องน้ำคือดีมากเราก็แบบว่าได้ทำการเอออุจจินะคะก็คือแบบดีอะมึงแบบกูไม่ได้อุจจิมาสองวันแล้วแล้วคือวันนี้ก็ได้อุจจิมึงกูไม่กูปกติกูไม่เคยพูดนะอุจจิที่อะไรก็มึงคิดแต่กินอะ แล้วก็มาซื้อของแล้วนี่กินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำพิธีปิดเว้ยมึงคือมันร้อนคือเนี้ยคือกลางแดดอะมึงแล้วคือแบบทุกอย่างมันก็แบบ อึดอัดอะเก็ตใช่ปะคือเราควรที่จะหยุดพอเล่นแบบไหมกับอีพิธีเปิดพิธีปิดอะโอเคแต่ก็ทำไปนะคะแล้วก็กลับบ้าน yes ดีใจแบบว่ามึงมันเป็น moment ที่แบบ เฮ้ย บ๊ายบายนั่นแหละก็จบเรื่องราวของเขาชนไก่กันแล้วนะคะวันนี้ก็ดีใจยินดีปรีดามากๆเลยที่ได้มาเล่าเรื่องราวเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงชอบหรือเปล่าถ้าไม่ชอบก็ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ควรค่าแก่การลองทำแต่ไม่ใช่การทำซ้ำแน่นอนถ้ามีใครแบบมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเขาชนไก่หรือว่าอยากจะให้มาเล่าเรื่องอะไรใน Chiga Story ต่อไปก็มาเมากันได้ข้าวกูยังกินไม่หมดเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยโอเคบ๊ายบาย